Good morning, the fourth student. Welcome back to English class. สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ กลับเข้าสู่การเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ ครูก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับ ท้าทายความสามารถของนักเรียนนะครับ ก็คือกิจกรรม Spelling Bee นะครับ Spelling Bee ก็คือการเขียนสะกดคำนะครับ เขียนสะกดคำก็เหมือนกับการ dictation ก็คือเขียนตามคำบอกนั่นเองนะครับ วิธีการก็คือครูจะพูดคำศัพท์นะครับคำศัพท์ที่นักเรียนต้องเขียนลงไปนะครับ ครูจะพูด2ครั้งนะครับ พูด2ครั้ง จากนั้นครูก็จะยกประโยคตัวอย่างนะครับ ให้ฟัง2ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็เขียนคำศัพท์ลงไปนะครับ จะมีทั้งหมด 10 ข้อนะครับ เป็นคำที่ไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนนะครับ บางคำเราก็เรียนมาแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะพร้อมนะครับ คงจะพร้อมลองดูครับ พอครูพูดปั๊บให้นักเรียนเขียนเลยอ่ะเขียนลงไปเลย นักเรียนสามารถเขียนได้หรือไม่นะครับ ลองทดสอบความสามารถของตนเองนะครับคำที่หนึ่งนะครับก็คือคำว่า dolphin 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 can swim. Dolphin can swim. คำที่สองนะครับ mangosteen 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 eat fruit. Mangosteen eat fruit. คำที่สามนะครับ Saturday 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 is a day of the week. Saturday is a day of the week. ต่อไปเป็นคำที่สี่นะครับ คือคำว่า chair chair. I sit on the chair. I sit on the chair. นะครับเปลี่ยนบรรยากาศความเบื่อหน่ายนะครับ จากครูประสานมาพบกับคุณครูสวยๆบ้างนะครับ คุณครูแสงจันทร์นะครับ ต่อไปเป็นคำที่5นะครับ นักเรียนคำที่5คือคำว่า
Favorite, favorite. My favorite fruit is mango. Favorite, my favorite fruit is mango.
ต่อไปคำที่6นะครับ
Subjects, subjects. My favorite subject is English. My favorite subject is English.
นะครับคำที่7
Easy, easy. Thai easy, Thai easy.
Thank you คุณครูแสงจันทร์ Welcome คุณครูสวัยนะครับ ต่อไปพบกับคุณครูสวัยนะครับ ข้อที่ 8 นะครับ
Difficult, difficult. English is difficult. English is difficult.
ข้อที่ 9 นะครับ
Classroom, classroom. I am in the classroom. I am in the classroom.
และข้อสุดท้ายนะครับนักเรียนคุ้นเคยนะครับ
Toilet, toilet. May I go to the toilet, please? May I go to the toilet, please?
ขอบคุณคุณครูสวัยนะครับ และก็คุณครูแสงจันทร์อิ่วจิตนะครับ
I love
เป็นอย่างมากนะครับ ที่มาช่วยสร้างบรรยากาศนะครับเปลี่ยนบรรยากาศให้มันดูสดชื่นมากขึ้นนะครับ ก็ขอให้นักเรียนฟังนะครับ ฟังแล้วก็ตอบเลย ฟังแล้วตอบเลยลองดูทดสอบความสามารถของตัวเองว่า สามารถที่จะเขียนคำเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วหรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ3คนนะครับ วันนี้เราร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศของนักเรียนชั้นป .4 นะครับให้มีความสุขที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็เขียนลงในสมุดนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน next clip นะครับ See you again.
เย้ จุ๊บจุ๊บ.